เนี่ยคือ สีเนี้ยกับเสื้อขาว
เออเอาดิสามผ้าหัว
เอาดิ เอาไหมลูกเอาที่ไหนเสื้อ
เอาปะ
นี่นี่นี่ละ
มันไม่มีแต่สีอันนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ แป๊บเนี่ย
ผืนเล็กผืนใหญ่เหรอ
โนดีเกิดมาจะวิ่งระยะเลย
ถ้าถูกใจก็เอาเลยถ้าไม่ถูกใจก็เดินต่อ
ซื้อของไปกินบนเรือก็ได้นะ
เนี่ยแบบจะกินอะไร
ไม่รู้กับกรอบ
เอาสีไหนดี
มาดูดิล่ะช่วยเลือกมา ไปล่องเรือชมเมืองค่ะ ชมชมแม่น้ำ
ไม่ใหญ่นั้นคนเมื่อเช้าปะ
ไปกันจ้าโอ้ยคนละคนอันนี้แม่ใหญ่อันนี้แม่ใหญ่
คิดว่ายังสาวไม่ใช่
ยายแม่นอันนี้ยายแม่น
นั่นไงน้ำลงนะเห็นตรงนั้นละ
เออเอ้าเมื่อเช้าไม่เห็นใช่ไหม
เออ
เออน้ำลง นั่นเราก็ลงไปได้ได้เลยนะเนี่ยไม่ต้องนั่งเรือก็ได้ ฮะ
สาวเลย ไม่เห็นส่งภาพไปนาเลย
สาวเลยยังรอ มีห้าค่ะ
หนึ่งชั่วโมงแปดร้อยค่ะ
หนึ่งชั่วโมงแปดร้อย
ค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
พันหนึ่งไม่ได้เหรอ
<laughs>
โอ้ได้ครับ ได้จริงนะ หนึ่งชั่วโมงแปดร้อย
ขนาดต่อแล้วนะ
ขนาดต่อเลยเนี่ยใจง่ายจังขนาดต่อเลยเนี่ย ชั่วโมงครึ่งคือพันหนึ่งอ่ะ อืมมันใช้ชั่วโมงครึ่งเนาะ ไม่มีคนไอ้นี้อย่างเงี้ย ฮะ
กำสีฟ้า
หลังคาสีฟ้า
ก็ใช่ไง
หลังคาสีฟ้า นาวา อืม เย็นเย็นใส่พ่อพี่
กำลังตั้งลำลงมา
กลิ้งลงมาได้เลยครับ
สวยไม่เอาเนี่ย
ถูกใจว่าคนมันขึ้นมาเมื่อไหร่เขาจะตัดข้างหน้าเลยเครื่อง
เหมาลำค่ะ เหมาลำ
เอาเข้าไปยังไงนี่ก็ไม่ใช่
เหมาเรือชมร่องแม่น้ำ แปดร้อยบาท
ใช่ใช่
อืมมันเป็นไอ้นั่น เป็นยา
ไปเลี้ยงบ้านไหมล่ะ
ให้มันลอง
พ่อไปเอ้าพ่อไปตี
ไม่เห็นมันร้องอ่ะ
เออเนี่ยน่าจะเป็นเซ็นเซอร์ที่พ่อเดินผ่านมา สีดำๆอ่ะ
อืมร้องอะไรนักหนา
เขาทำแฟนเขาตกใจไงเขาเลยมาตีไง เออ จัดการซะหน่อย <laughs>
ตัวนิ่มมาก
<laughs>
ห้องแม่ตกใจ พีทมันดูตัวนิ่มๆพีทดูนี่
ยางไง
รู้จักตัวมันอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย ภาพนี้ต้องขยายมั้ง ภาพนี้ต้องขยายตกใจจริงเหรอไม่ได้แกล้งใช่ไหม
ว้าว จับโดนยัง
โดนแล้ว มันนิ่มๆไหม
ถ่ายไปแล้วด้วย
ตัวนิ่มๆแหมเป็นยาง
ไม่มี ลิ้นก็ขาด ขาก็ไม่มี
มาถามมากอ่ะ
ได้ไหมมันเป็นยังไง เอา
มันเป็นโครงเหล็กอะ
จ้าเอ๋
กุ้งเต้นไหม
อยากกินไหมล่ะ
เออเดินมาเลยเดี๋ยวข้าปล่อย
อ๋อไม่ หมดพลังแล้วแน่เลย
นะ
เดินไปเข้าทางนู้น
ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ
กินนี่ล่ะ
กิน
ฮะ
กุ้งเต้น อืม
ทานอาหารนั่งเลยนะจ๊ะ เอาเนื้อออก
อื้อหือ น่ากิน
หวานไหมบ้าง หวานเยอะ นี่มันเป็นน้ำจิ้มหวานนะ ไม่ได้มันไม่เลยบ่เผ็ดเลยเลยน้ำจิ้มหวาน
มีบริจาค
นี่ค่ะเป็น
เมื่อเช่นนั้นเขาก็ได้บุญได้กุศล
หลวงพ่อนะคะหลวงพ่อชอบนะคะ
ด้วย
เขากำลัง เอ่อทำการ
เนี่ยถ้าหากว่า
หล่อ
ไปบิณฑบาตเนี่ยไม่สำรวมระวัง
นะคะ ฮะ ไม่
เดี๋ยววอกเดี๋ยวแวบมองเข้าในห้องเลย
กำลังปิดทองฝังลูกนิมิต นะคะ
เมื่อนี้ ญาติโยมเขาเห็นเข้า
อะไร มีอะไร
เขาก็ว่าเอ๊ะพระเดี๋ยวนี้ไม่สำรวมระวัง แสดงว่ามีจิตฟุ้งซ่านเลื่อนลอย อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาคลายศรัทธาเลื่อมใสลง มันก็เลยไม่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายพระภิกษุสามเณรก็ เดินไปก็สร้างกิเลสไปแรงๆปล่อยใจให้เลื่อนลอยไป
เขาจะให้แผ่นทองมานะคะ อันนี้ให้แปะแผ่นไหน ข้างในเหรอ
ตามกระแสของอารมณ์ต่างๆมา
หลวงปู่เป็นพันปี
จริงเหรอ
ใช่
เนี่ยเหรอ สามองค์เนี่ยเหรอ
ไม่ได้จะเป็นประโยชน์อะไร
พันปีเลย
เป็นพันปี
เป็นประโยชน์เราจะได้อาหารไปฉัน
หลวงปู่ นี่ไงหลวงพ่อโชคมงคลหลวงพ่อโชคเออหลวงพ่อแสนมงคล หลวงพ่ออะไรฝั่งนู้นอะ
หลวงพ่อชัยมงคล
นี่ค่ะ ชมภาพบรรยากาศนะคะของวัด นะคะ ทราบประวัตินะคะว่า พระสองพระสามองค์นี้นะคะ มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี นะคะ มีหลวงพ่อโชคมงคล หลวงพ่อแสนมงคล นะคะแล้วก็ หลวงพ่อชัยมงคล นี่ค่ะ ที่เราได้มาเราก็จะมาแปะ ที่หลวงพ่อสามองค์นี้ สวยเนาะ โบสถ์เขาทำสีสวยมาก
บนต่ำเนี่ย
เนาะ
แล้วก็ลูกนิมิตข้างหน้า เป็นลูกนิมิตข้างหน้าป่ะ
มีลูกนิมิตอยู่ข้างหน้านะลูกเอกลูกอะไรอ่ะ
อ๋อเหรอ เอาคนละอัน
ปิดไปหมดแล้ว
กูถ่ายละกูถ่ายละเออนั่นแหละกูถ่ายถ่าย
ลูกนิมิตข้างหน้า
ไม่ถามเขามาว่าปิดตรงไหนบ้างคะเนี่ย
อืมเขาบอกว่าปิดแค่ฐานพระนะเขาบอกเขาบอกอย่างนั้น
ใช่แม่มันก็ไปนั่ง
แปะตรงนี้จะได้ไม่ปวดท้อง
เออ
แต่ก็บอกให้แปะให้ฐานพระ
ฮะ
เขาบอกให้แปะให้ฐานพระ
แปะตรงนี้จะได้ไม่ปวดหัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่
สติมันต้องอยู่กับความรู้สึกอันนี้ เป็นส่วนหลัก เรื่องเฉยแต่การ
อันนี้น่าจะต้องไป
ที่ข้างหน้าไหม
แปะ ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้หลวง
หลวงปู่เสา
หลวงพ่อ หลวงปู่เสา กนุตตสีโล อันนี้ล่ะโอ้ย
พระอาจารย์มั่น
เหรอพระอาจารย์มั่นเหรอ
พระอาจารย์มั่น
ไม่เห็น
นี่ไงอ่านล่าง
อ่านไม่ได้ภูริทัตโต อันนี้ โอ้ยไม่เห็น
พระธรรมวราลังวราลังการ หลวงปู่ศรีจันทร์วนุนาถู หลวงปู่หลุย
อันนี้เอ้ยหลวงปู่หลุยจันทสโลเอ้ยหลวงปู่หลุยเนี่ยเคยเห็นนะวัดอะไรฮะ
อันนี้พระราชสิงห์ สังวร โสพจน์ ชทุ จะชทุจะโถ
ที่เหลือจะเข้ามาหาจิตนี้ นี่นะคอยพิสูจน์ดูนะ มันจะเป็นความจริงไหม แต่เห็นว่าเป็น
นี่
แต่เมื่อเราก็พยายามตั้งสติ
ปิดทองลูกนิมิตนะคะอันนี้ปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ
อยู่กับจิตกับใจกับกายให้มาก
ร่วมบริจาคปิดทองฝังลูกนิมิตลูกเอกนะคะลูกเอก
นี่ไงข้างหน้าไม่
วัดท่าแขกเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ
อันนี้เป็นทองแดงแล้วก็อันนี้เป็นกระไหล
อะไร
เป็นทองแดงเหมือนกันจะเป็นกระไหลทอง ครับ อันนี้ก็เป็นกิ่ง
อันนี้บูชาวัตถุมงคลนะคะ บูชาวัตถุมงคล
กิ่งไม่เอาเอาอยากได้รูปท่านมาเลย
อ่า นี่ครับก็เป็นธงนี่ก็ได้พี่ ห้อยรถห้อยร้านค้า
อืม
ห้อยรถห้อยลา
ธงนี่ทำบุญเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
อืม มีโชคมีลาภจะได้มาหาท่านอีกเนาะ อันนี้ของ
พอแล้ว
เอาทุกวันไม่น่า
เดี๋ยวแม่จะปิดท้อง
รู้จักหน้าท่านเลย
ยังไม่ปิดทองเหรอ
ยัง
เงินนี่เท่าไหร่
อ๋อ
ฝนจะตกอีกแล้ว
สองหนึ่งพันห้า
ก็ไม่บอกว่ายังไม่ได้ปิดทอง
อืมอันนี้เขาใช้ไอ้ทองเหลืองเนี่ยเหรอ
ใช่
อืม
ลูกเอกลูกเอกใช่ไหมเนี่ย
ลูกเอกค่ะลูกเอกลูกนิมิตลูกเอก
ไง
นิด
ขอโทษด้วยนะพี่
พันห้า
เงิน
เงิน
อืม
เอาไหม
อืม
นี่สี่ร้อย
อืม
สี่ร้อยเก้าเก้า
อืม
สวยนะ
ได้ก็แค่ไหนแค่มีไปบูชานิดหน่อยก็
สวยสวยอันใหญ่
เนี่ยเนาะ
พอไม่ต้องไป
ทำปู่นะคะเนี่ย
เอาไป
เออ วันนี้ผม ผ้าผมขออะไร
อันไหนดีคะ ผ้า
ครับ
อันนี้
เออ
หยิบได้นะคะ
นะ แล้วเราเอาเงิน
อันนี้คืออะไรคะ
ที่ระลึกประวัติวัด
อ๋อ ประวัติวัด
สามร้อยกว่าปีแต่พระที่
เออ
เออไปเล่น
พิมพ์ปิดทองนั่นเป็นพัน
โอ้
เออ
ทวารวดี
ตะกี้นี้คุณยายเขาบอกว่าพระสามองค์ที่เราไปปิดทองอ่ะ
ใช่
พันปี
เป็นพันปี
ใช่
อืม
อันนี้ทิ้งนี่ได้ค่ะกระดาษ
มาท่องเที่ยวกันเลยแวะมา
ใครมาก็จะเจอคุณยายนะคะเขาจะคอยบอก
อ๋อค่ะยินดีค่ะยินดี
เห็นมี
ที่วัด
ตากับยายบอล
เป็นแฟนคลับ
เท่าไหร่
คุณทิศ
อ๋อสุดยอดเลย
เออ
นี่ค่ะ
จะมาอีกนะครับจะมาอีกอยู่
เออ
ครับเพราะว่าเขารับปากว่าจะทำให้ร้อยคนนะครับ
เออแกแกชอบทำบุญ รวม
สี่ร้อย ห้าร้อยสิบ
ประวัติของวัดแขก
เก้าบาท
และปิดทองฝังลูกนิมิตนี้เขามีกำหนดการเมื่อไหร่คะ
เออยังไม่มาค่ะเรา
ยังยังไม่ได้มี
ในหลวงอยู่
อ๋อ
ขอพระพระอะไรนะ ท่านสังฆราชอยู่
อ๋อ
ขออนุญาต เพิ่นเลยไม่ให้บอกว่าวันไหน <laughs> เพราะบอกไปมันก็จะผิด
อ๋อ ค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ ค่ะโอเค
อืมฟังข่าวแล้วกัน
โอเค โอเคค่ะ
จ้า
เผื่อถ้าเกิดว่าได้มีถึงเวลาถ้ามีงานมีโอกาสมาก็จะมาอีก
เขาก็ลงค่ะเขาก็จะ
ค่ะ
จะ
ลง
ค่ะ
จะมีอยู่เพจวัดนะครับวัดท่าแขกหลวงปู่ชอบฐานสม
เพจอยู่ อ่า
อ๋อ
ก็ก็เข้าไปดูค่ะ
โอเค ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
มาครั้งแรกเลย
นี่ครั้งแรกจริงๆอระวังหล่น เด็กว่าพราหมณ์โอ้โหเก่งมากเลย
เรากำลังทำเรื่องขอ พระสังฆราช เพื่อที่จะปิดทอง
อืม
ใช่เพราะว่ามันจำเป็นอ่ะ
อืม
เราทำเองไม่ได้ วัดนี้เป็นวัดโบราณไงคะ
อืม
ก่อนนี้จะไม่มี
ค่ะ
แต่เป็นกษัตริย์สร้างนะคะเห็นไหมมีตัดต้นเก้าอ่ะ
อ๋อ
เห็น
อ๋อ
ลงไปค่ะ เนี่ยสามารถ มาไปสมุนไปแล้ว
จะไปไหนต่อคะ
เราจะไปสกายวอล์กค่ะ
อ๋อค่ะรีบไปเดี๋ยวฝนจะตกก่อน
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่เขาได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
นะ
นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ค่ะ นี่เราก็อยู่ที่ วัดของหลวงปู่ชอบนะคะ แล้วก็มาชมโบสถ์นะคะ แล้วก็ชม หลวงพ่อ พระพุทธรูปที่อายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี ค่ะ ต่อไปเราก็จะจุดมุ่งหมายไปที่สกายวอล์ก นะคะ ไปที่สกายวอล์กกันนะคะ เดี๋ยวมาติดตามดู ว่า ภาพจะสวยขนาดไหน
อันนี้เขาใช้แบบทองเหลืองเลยเขาไม่ได้ปั้นเป็นนี่
เนาะ เขากลัวว่าต่อไปมันจะลอกหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่าเนาะ
เออ นั่นน่ะดูนี่นะเขาเอาทองเหลือง
อืม
แสดงว่า ใช้งบประมาณไม่ใช่น้อย
เนาะแต่เขาบอกว่าเป็นเป็นวัดโบราณที่กษัตริย์สร้างอ่ะ คุณยายเขาบอก ไปประมาณนี้ค่ะ ไป